อ่าสวัสดีครับผม เอ่อ โยคุงหรือว่าเนมก็ได้นะ ก็คือว่าวันนี้ จะมาเล่น Ragnarok สอง <laughs> นะ ก็ ผมก็ไม่พูดอะไรมากหรอกมาเรามาสร้างตัวละครเลยดีกว่า เกม Ragnarok สองผมก็เล่นไปสักพักนึงละ ก็อยากจะลองอัดคลิปดูอะไรอย่างงี้ อืม เราจะเล่นอาชีพอะไร
I'm ready.
อันนี้ Swordman นะฮะ
I'm ready.
ก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
Ready.
I'm ready.
เป็นเผ่า Human มี Magician
I'm ready. I'm ready.
Archer Thief
I'm ready. I'm ready.
Acolyte นะ อันนี้ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอก แล้วก็มี อีกเผ่าเผ่าหนึ่งนะฮะ
At last!
ก็เผ่านี้
Is it my turn? Is it my turn?
เผ่าโลลินั่นเอง
At last! Is it my turn?
<laughs> ผมก็จะเล่น เล่นนี้แล้วกัน สายซับนะ ก็จะมี job อยู่สี่ job ก็คือ job เสริมก็มีเชฟ มี ทำยา มี blacksmith มี ทำชุดนะฮะ ผมก็จะขอทำยาแล้วกัน เพราะว่าพระต้องอยู่กับยา เลือกผมกันดีกว่า อืม อืม ผมนี้แล้วกัน นี่ <laughs> ตาเขียว ไอคอนโลน อืม ผินเสียง
I'm ready. I'm ready.
I'm ready.
I'm ready.
I'm ready!
I'm ready. I'm ready.
อืม อันนี้กัน ตั้งชื่อ อืม ผมก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ตกใจแล้ว no <coughs> ลิซ่าโดนอีกอะ oh no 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 อืม เฮ้ย โอ้ย อืม สร้างเลยแล้วกัน <laughs> เอ้ยเสียเวลากับตอนสร้างตัวละครมากเลย โอเค เริ่มเลยดีกว่า กับชาลาเอ้ย กับบานาซัน บานาซัน ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทำให้เสียตกใจอะไรก็ขอโทษเลยนะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ เนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวผมจะขอข้ามแล้วกัน โอ้ย มึนหัว นั่งเทสกล้องเมื่อวาน
Peace on the continent of Midgard was disrupted by the goddess of destruction, Freya.
โอเค มาแล้วนะฮะ นี่ก็คือเมืองเริ่มต้นของเรานั่นเอง ซึ่ง เฉพาะเผ่าฮูแมนนะฮะที่จะเกิดที่นี่ อีกเผ่าหนึ่งจะไม่เกิดที่นี่นะ จะเกิดอีกแมปหนึ่งนะฮะ อ่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ากระตุกอะไรก็ขอโทษด้วยนะ ขอเพิ่มเลยก่อน รับ quest รับ quest ฮึบ ได้ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเล่นกับผมอีกคนหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ตื่น <laughs> ไม่เมื่อวานอยู่กันจนถึงเช้าเลย ก็ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะฮะ ก็ ใครหลายๆคนก็อาจจะบอกว่า Ragnarok หนึ่งสนุกกว่า แต่ก็แล้วแต่คนเนาะ ผมคิดว่าเกมนี้ก็สนุกเหมือนกัน ในอีกความหมายของมัน Holy Light skill หากินเราเลย เจาะ เจาะ ตีสลามเลย <laughs> ถ้าฮิวนะฮะ No ตีนิด ยังไม่มีคาร่า เชาะเชาะ เชาะเชาะ เชาะ อืม อืม ปล่อยลูกไฟ Holy Light Holy Light Holy Light นะฮะ ไปเรื่อยๆ ประกาศขาย เอ็ม ที่ เอ็ม นะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหว เก็บสมุนไพรนะฮะ สำหรับ เอ่อ อาชีพ ทำยาก็จะเก็บสมุนไพรนะ มันก็จะได้ดอกพวกนี้มา แล้วแต่พืชแต่ละชนิดที่เรา ที่เราเก็บนะฮะ อันนี้ก็คือ E หลอด อี เอ็กซ์ พี ของจ็อบนั่นเอง สีเหลือง อันนี้ส่วนหลอด อี เอ็กซ์ พี ของเรา เนาะ อืม กดตัว B นะ เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ เปิดตัว T เพื่อที่จะเปิด skill นะฮะ พวกหน้า skill เปิดตัว I เป็นสัตว์ขี่นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มี กดตัว C ขึ้นมาจะเป็นพวกหน้า status นะฮะ อ่ะ อัพแล้ว ผมก็จะ เอิ่ม เอา skill นี้ก่อนนะ skill หากินเรา <laughs> อีก skill หนึ่งก็คือ เราจะใช้ buff นี้ buff ให้เราตัวเราเรื่อยๆนะฮะ แล้วเราก็ใช้ Holy Light ตี monster จนกว่ามันจะตาย <laughs> อย่างเช่นนี้ นี่เห็นไหมเพิ่มฟู ฟื้นฟูสิบห้า เอช พี อะ ตอนทุกสองวินาทีเห็นไหมเลือดผมไม่ลดเลย พอใกล้หมดเราก็รับอีก เพราะ skill นี้มี cooldown <laughs> ถือว่าโกงไปไหม ก็ไม่ เจอตีเข้ามาหนักๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ส่ง quest รู้สึกหนาวนะฮะ <laughs> เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวผมจะพยายามอัดไปเรื่อยๆ เอ้ย เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่าจะถึงเลเวลห้าสิบหรือเปล่านะ แต่ก็จะพยายามนะฮะ คลิปหน้าน่าจะมีคนเข้ามาร่วมอีกคนนึงเนาะ ผมได้คุยกับเขาไว้ละ <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวมานี้ อืม เก็บมุนไพร ขาดมุนไพรไม่ได้นะฮะเกมนี้ อาชีพนี้ขาดมุนไพรไม่ได้เลย ไม่งั้นจะทำยาไม่ได้นะ อาจจะเดินนอกเส้นทางไปบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกัน <laughs> ขอเสียงโบลิ่ง อ๋อ นี่มันเทศกาลคริสต์มาสเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วล่ะ วันคริสต์มาสก็ขอให้พรให้ทุกคนไปเที่ยวแบบ ขอให้สนุกแต่ก็ปลอดภัยด้วยนะ จะได้นั้น เอ้ย เจ็บคอนะ ผมก็ พูดคนเดียวผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรหรอก เดี๋ยวรออีกคนมา อีกคนหนึ่งมาจะทำให้มีแบบว่าความสนุกสนานแบบ อันนี้มากขึ้นไหม ผมนั่งพูดอยู่คนเดียวก็ขอโทษแล้วกันนะ นั่งบ่นนั่งบ่น นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมเหมือนกัน อ่า เริ่มออกไป เกมนี้มันมีระบบอีกระบบหนึ่งนะ ระบบคาร่านั่นเอง เอ่อ คาร่าก็จะ เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะฮะ เอิ่ม เฮ้ย หน้าสามไง เฮ้ย หน้าสามไง ตัวถึงปลดล็อกได้ปะ รับมาให้หมดเลย มันน่าจะเป็นบั๊กเลยนะ เพราะว่าที่จริงแล้วหน้าสามอย่างเงี้ย มันจะต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ตามเลเวลนะฮะ อืม ของผมเพิ่งอยู่หน้าหนึ่งอยู่เลย เพราะว่าเวลยังเพิ่งเวลสอง นั่นเอง โอเค เรามาตี โอ้ นี่ โกงไหมล่ะ โกงไหมล่ะ ถ้าเสียงผมดูแปลกๆไปก็ขอด้วยนะ อัพแล้ว frame rate ตอนนี้ เอฟ พี เอส ก็คือ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้ก็คือ lag พอสมควรนะ ก็ อ่า อัพนี้ นี่คือแต้ม status นะฮะ อัพหนึ่งเวลได้ตามแล้วแต่นะ ตอนนี้ก็คือว่าต้นๆจะได้ทีละสองทีละสองนะฮะ ผมจะอัพอินแล้วกัน ลงเวทมนต์ อืม โอเค quest เสร็จแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง ตุ้ม ตุ้ม ถ้าพลังเวทผมสูง ถ้า skill นี้มันก็จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูสูงขึ้น ขอโทษด้วยเมื่อกี้มีมีน้องมากวน <laughs> เอ้ย ผมพูดไปเบาไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวจบไว้นี้เดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกัน เนาะเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยอัพแล้วกันนะ อืม ก็ ตอนนี้ก็เพิ่งเพิ่งเวลสามเองนะ แต่ก็ กินนาทีมาหลายนาทีแล้วแหละ อืมใช้ได้ เอา เอาชิ้นไม่เสร็จแล้วคาร่าเสร็จแล้วนะ แต้มคาร่าพอยนะ เอาไว้ปลดล็อกต่างๆ โอเคครับ งั้นก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมค่อยลงใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม บ๊ายบายครับ